ก็มาขุดบ่อแล้วก็มาเลี้ยงปลา มาทำสวนเกษตร ผสมผสานมันมีหลายอย่างที่ว่าทำมันมีความสุขตรงที่ว่าเราเราได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ออกกำลังกายทุกวัน มีความสุขแบบ ได้ดูมันอยู่กับบรรยากาศอยู่กับอะไรโอ้มันถือว่าชีวิตของเราวัยนี้แล้วก็มันสมควรจะมาอยู่อย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมากวุ่นวาย อันอันไหนมันปลดปล่อยชีวิตให้มัน ให้อายุมันยืน ความแข็งแรงเราก็จะได้มีผมนี่อายุเจ็ดสิบปีนี่ ขึ้นครับรถไถเดี๋ยวก็โดดขึ้นกันนี่กันนั่น ไถไหลมันไถไหลอะไรหลายๆอย่างผมยังแข็งแรงอยู่ครับ ผมประสงค์กาดก้องครับ สวนประสงค์ครับ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าลุงหรีด แถวนี้เขาเรียกกันลุงหรีด ก็มา มาอยู่ที่นี่เลยสักประมาณสัก สี่ปี หลังบ้านช่องโคครับหลังบ้านช่องโคตำบลลังกาใหญ่ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีคนตลาดนะครับเขาก็ย่างขายเขาก็เอาพันธุ์ให้เลี้ยงแล้วเขาก็จะมารับซื้อด้วย เขาว่าถ้าครบกำหนด เขาก็จะมารับซื้อ ขั้นต่ำมีเจ็ดสิบบาทแต่ว่าบางทีก็ถ้าปลามันนั่นก็อาจจะแปดสิบอะไรมันนี่ เพราะว่า เราไม่ได้ขายปีกแต่ว่าขายปีกก็ได้แต่ว่าอันนี้เขามารับซื้อเราสมัยแต่ก่อนเราเคยเห็นแต่ปลาหมอบ้านเนาะปลาหมอตำทุ่งไรทุ่งนาหรือตำบ่อน้ำแต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนามาเป็นปลาหมอใหญ่ปลาหมอสามสี่ตัวโล ก็เราก็เลยทดสอบดูว่าเออเราจะเลี้ยงได้ไหมสามสี่ตัวโลนี่ ก็เลยว่า ก็พยายามจะเลี้ยงให้ได้ เขาเรียกมันเขาเขาเรียกกันปลาหมอชุมพรหรือเปล่าปลาหมอใหญ่นี่นะเขาเรียกถามหลายๆคนเขาเรียกปลาหมอชุมพรนี่ผมก็ไม่ไม่รู้อะไรปลาหมอใหญ่
ลุงหรีดปล่อยในบ่อนี่จักโตครับ
เจ็ดพันตัว
ได้ลูกมันมานี่ราคาจักบาทครับ
ผมตอนนั้นบาทห้าสิบ ตัวเล็กเล็กสุดเลยตัวเล็กแต่ว่าตัวใหญ่น้อยจะเป็นสองบาท
โตบาทห้าสิบนี่ขนาดเท่าไหร่ครับจักเส้นครับ
โอ้มันใบมะขามเหรอวะใบมะขามเล็กๆน้อยๆฝอยๆอยู่
ขนาดใบมะขาม
เนี่ยใบเห็นตัวได้น้อยอยู่ ผมเอาตัวเล็ก
แล้วก็ โตสองบาทนี่ก็สิใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ใหญ่ขึ้นมาสักสำเร็จสมัยพอนี่นี่พอดูได้ แต่ผมเอาตัวเล็กมา
อ๋อ ตอนเอามาเทื่อแรกนี่โตน้อยๆอยู่ลุงหรีดให้อาหารหยังมันกินได้ครับ
ก็อาหารเป็นเม็ดเม็ดเล็กนี่ครับเม็ดฝอยๆอาหารเม็ดเล็ก อ่าเปอร์เซ็นต์สูงหน่อย
ให้มื้อหนึงนี่จักคาบครับ
บาง ถ้าขยันหน่อยก็สองทีถ้าไม่บางทีเวลาไม่มีก็ให้ครั้งเดียวก็ เดี๋ยวมันงานมันหลายอย่างเนาะก็บางทีก็ไปดูไรมันบางทำปลูกแตงโมบางอะไรบาง ทีหนึ่งถึงสองทีแหละบางทีขยัน
ต่อมื้อหนึ่ง
แต่ ทีหนึ่งไอ้ครั้งหนึ่งนี่แน่นอนแต่ว่าสองครั้งเนี่ยบางทีมันก็ ก็ไม่ได้มาให้มัน เพราะมันดูคนเดียวจนสองเดือนเรามาเปลี่ยนเม็ดกลาง อาหารเม็ดเม็ดกลางขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็ใช้เม็ดกลางแหละแต่ก่อนยังใช้เม็ดเล็กอยู่ พอไปเจอเขาสามเดือนแล้ว
จักเดือนยังได้จับขายครับ
เขาเรามาว่าสี่เดือนสี่เดือนกว่าๆนี่แหละ
อาหารอย่างอื่นนี่ลุงหรีดได้ให้มันกินนำบ่ครับ
มันก็มีมันก็กินยากินอะไรไม่ได้แหละครับบางทีตัดยาตัดอะไรก็เอาลงไป ส่วนใหญ่มันก็ อาหารเม็ดนี่แหละครับอาหารเม็ดปลาหมอนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นอาหารเม็ด
ลุงหรีดเลี้ยงในบ่อขนาดเท่าไหร่ครับ
มันจะได้สักงานกว่าหรือว่าที่ผมเลี้ยงนี่งานกว่าๆจักหน่อย ก็ งานกว่าๆผมขุด ลงไปเม็ดห้าสิบ สนามเต็มแล้วที่มันก็จะมีไอ้ขอบบ่อขอบชานบ่อบางทีผมก็สูบน้ำมันเต็ม ปลามันก็จะมาวิ่งกินไอ้ตะไคร่น้ำวิ่งอะไรอยู่เลาะ ขอบบ่อนี่ เออที่นี่มันก็มันใหญ่ไวมันได้ออกกำลังกายมันได้อะไรมันก็ดูดูมันใหญ่ไวโตไวเยี่ยมบ่อที่แรกก็ ขุดประมาณสัก ครึ่งเดือนแล้วว่าก็ผมก็เอาขี้งัวไอ้มาลงให้มันน้ำมันใส เอาขี้งัวมาหว่านเอาไว้ให้มันเกิดเป็นต้นอะไร จนครึ่งเดือนผมยังมาปล่อย แต่ว่าดินดินแถวนี้มันไม่เข้ม
ครับ
ดินมันปลาอะไรก็อยู่ได้น้ำก็ใส น้ำนี่ผมจะใช้โซลาร์เซลล์ดูด วิ่งน้ำวิ่งตลอดวันถ่ายลงสองสามสี่บัวนี่มันจะวิ่งมามาถึงกันหมด นี่ ตรงนี้แหละมันน้ำมันวิ่งได้ตลอดวัน น้ำมีตลอดวัน
บ่อดินนี่ได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังบ่หรือว่ามีการเติมน้ำเข้าไปบ่ครับ
น้ำมันก็จะยุบเองมันน้ำมันถ้าเราทิ้งไปจากสามสี่วันน้ำยุบแล้วก็เพิ่มมาคืน ยังไม่ไม่ต้องเปลี่ยนครับปลาหมอก็โตเร็วอยู่ พอมันผมสูบน้ำ มามาเติมมันเรื่อย ผมเลี้ยงทดสอบเลี้ยงดูว่ามัน ถ้ามันได้จริงเดี๋ยวผมเอาจริงแหละผมมีอีกตั้งสี่ห้าบ่อยังอีกบ่อทางบนนี่ยังยังยังไม่ได้ปล่อยลองดูต้องลองดูบ่อนี่ก่อนรายได้จะดีขนาดไหนแต่ว่าเราคำนวณตัวเลขมันก็ ดูคนอื่นเขาเขาได้แล้ว แต่เราจิตทดสอบเจ้ามันได้แหละถ้าไม่ได้ไม่ยอมมันมีความสุขตรงที่ว่าเราเราได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ออกกำลังกายทุกวัน มีความสุขแบบ ได้ดูมันอยู่กับบรรยากาศอยู่กับอะไรโอ้มันถือว่าชีวิตของเราไว้นี่แล้วก็มันสมควรจะมาอยู่อย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมากวุ่นวาย อันอันไหนมันปลดปล่อยชีวิตให้มัน ให้อายุมันยืน ความแข็งแรงเราจะได้มีผมนี่อายุเจ็ดสิบปีนี่ ขึ้นขับรถไถเดี๋ยวก็โดนขึ้นกันกันนั่น ไถไหลมันไถไหลอะไรหลายๆอย่างผมยังแข็งแรงอยู่ครับ เลี้ยงปลาหมอนี่ผมก็เลี้ยงครั้งแรกแต่ว่าถือถือว่ามันโตไวอยู่ ถ้าพี่น้องอยากสนใจว่า เออ อยากมาดูว่ามันโตไวขนาดไหนก็ ลองมาดูครับ ที่สวนประสงค์อยู่บ้านลังกาใหญ่นี่ แต่ผมคิดว่ามันโตไวอยู่นะเขาว่ามันรายได้ ถือว่ามันจะดีอยู่ ผมคำนวณดูไอ้ตัวนี้ก็ไม่เกินเจ็ดบาท ต่อตัว แต่ว่าถ้าเราทำได้สามสี่สี่ตัวกิโลนี่ กิโลแปดเจ็ดแปดสิบบาทเนี่ยเอา มันก็กำไรก็คงมาก ก็คำนวณดูก็คิดก็คิดก่อนทำ แต่ว่าพี่น้องคนไหนอยากมาเที่ยวดูก็มาชมแต่ผมก็มีหลายให้ดูหลายอย่างอยู่ไม่ใช่ปลาหมออย่างเดียวมีกุ้งฝอยหอยขมอะไรก็มีหลายอย่างให้เห็นอยู่
เรียกว่าหมองนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
ครับครับ
แต่ว่าคลิปนี้เจาะให้เบิ่งปลาหมอก่อน
ก็ให้ให้ดูปลาหมอก่อน
ถ้าพี่น้อง อยากขอความรู้จากลุงหรีด ลุงหรีดยินดีบ่ครับ
ยินดีครับยินดีต้อนรับของสวนสู่สวนประสงค์ครับ
ครับผมลุงหรีดมีเบอร์โทรบ่ครับ
มีครับ
อันผมขอเบอร์โทรให้พี่น้องของเฮาโทรมาปรึกษานะครับ
ศูนย์แปดสี่ สี่สองเก้าห้าศูนย์สองสี่
ครับกะโทรมาหาลุงหรีดได้
นี่แหละครับ ครับครับครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณลุงหรีดหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ